สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติจะเสาร์วันถัดไปแนวทางของวันที่18จ้ะ เสาร์วันถัดไปนี่คือ18เลยเนาะ วันที่18เดือน3มีนาคมจะ2568จะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าก็ตามเคยจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า สำหรับผล ดาวโจนส์รอบปกติของวันที่15ที่ผ่านมาจ้ะ สำหรับดาวโจนส์วันที่15ที่ผ่านมาเลขเด่นของเฮาเด่นไปที่0และ1สำหรับผลจ้า819 62สำหรับ19แนวทางของเฮาจับคู่ผ่านไปเนาะ12 13 14 15 16เข้ามา19ถ้าพี่น้อง FC ถ้าได้นำไปเป็นแนวทางแหละกระดกหัวอีกนิดเดียวถือว่าตรงๆเลยเนาะจะตัวเน้นเต็มๆเด่น1รูด1มาจากสำหรับ บนจ้า ล่าง62ของเขามี02มี02 12เข้ามา62แล้วก็16นะจะเข้ามา62อันนี้คือผลดาวโจนส์ของที่15ที่ผ่านมาเลยเนาะตามนี้เลยจะใช้วิ่งใช้ดูแต่นำไปวิ่งไปหลุดบังหรือว่าถ้าพี่น้อง FC จะได้สำหรับสายจอของเราถ้าเกิดว่านำ16ไปเป็นแนวทางแล้วก็ดูหัวอีกนิดหนึ่งถือว่าเน้นๆกันเลยทีเดียว หาวันที่18มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยล่ะค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้า สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้า แนวทางที่แอดจอยลงหายมีหลากหลายแนวทางแก่สำหรับสายหุ้นเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะหุ้นนี่คือหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์เนาะจะแนวทาง ฮานอยนี่คือเจอกันทุกวันจะแนวทางลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์รัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้ะ สำหรับวันที่18มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากแนวทางดาวโจนส์ของเฮานี่ปิดไป2วันติดเนาะ มื้อนี้สูตรสิยังเดินดีหรือบ่สิมาตามสูตรให้หรือบ่กะฝากนำไปพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจะมื้อนี้ได้เลขเด่น ได้เลขเด่นตัวเก่าตัวนี้ เด่นไปที่9 9 0 0ใส่วิ่งใส่รูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะถ้ามักถ้าชอบเนาะจ้ะเด่น0กับ9 9กับ0 0 0 9 9ก็คือเบอร์เลขเด่น จับคู่9 0สำหรับ91ตัวประกบคู่ของเอ็นจอยยังมีอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าบ่ขอเอาละกัน ดาวโจนส์นี่โดนๆมาที่เนาะสำหรับตัวเดิม ว่าที่สิมาตัวเดิม92 93 94 97สำหรับเด่น0จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจะสำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮาจ้ะ0เน้นไปที่03 04เด่น9จ้ะ97 90ละกันเบิร์ดเลขเด่น99จ้ะ งวดก่อนมา91สำหรับ91ตัวประกบคู่ยังมีอยู่เมื่อนี้ เมื่อนี้ยังได้เก่าตัวเดิมสียังอยู่หรือบ่สำหรับเด่นเก่าของเฮากะ รอลุ้นเนาะจ้ะสำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮาวันที่18แนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้าฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะอันนี้คือขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะถามีตัวมักตัวชอบก็คือ ตามได้เนาะจะบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดจ้ะเอาขอให้มา ปังปังคอยมาเด้งๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า